มีใช่ไหมครับ อย่าได้ออกมาร่วมสนุกกัน
ไม่ต้องเปลี่ยน
ให้คนอื่นได้ไหม
ไม่
ให้คนอื่นเถอะ
ไม่เป็นไรโชคดีแล้ว
เดี๋ยวโชคดีไม่ต้องออก ให้ขอเพลงใช่ไหมคะ
ระยะทำใจนะครับ
ได้ ให้พี่บอกว่าระยะทำใจใช่ไหม
ใช่
ชื่อ
ให้พี่นั่งข้างล่างอ่ะ
ครับ
สวยๆออกทีวี
สวยๆออกทีวีแอนแกไปออกไม่ ดวงดีเนี่ย โชคดีแล้ว
หายใจเข้าไปยังกันเน่หายใจออกไปยังกัน
น้องๆคะน้องๆพี่ๆ ทานที่อยู่ในมือทานได้นะคะแกะทานได้เลย
โอ้โห นานๆทีจะมีคนเนี้ย เดี๋ยวแบ่งไว้ทางร้านเลยครับ
เอาเลยค่ะเดี๋ยวจะเป็นเวลาอีกประมาณ3 นาที
นั่งล่าง นั่งล่าง ช่วยถือทาโร่หน่อยนะครับ
ชูโบกสะบัดทาโร่หน่อยค่ะ แกะทานได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ยังได้อยู่กับเธอ ที่
สนับสนุนโดยภาพยนตร์ 1 นาทีเข้ารายการค่ะ เข้ารายการยิ่งขอให้กินเลยค่ะ ขอให้กินไปเรื่อยๆค่ะ
จริงป่ะคะ
ถ้าไม่พอบอกนะคะ
เคี้ยวเสียงเบาๆหน่อยนะครับ
แรง ถ้าเคี้ยวแล้วจะกรี๊ดยังไงอ่ะ
ก็พุ่งออกมา
<laughs>
50 วิเข้ารายการค่ะ
ยิ้มอะไรอ่ะ